ครับกระดี่ดำครับ กระดี่ขี้กาก กระดี่ขี้กากสีดำครับเอาเรื่อง เฮ้ยเอาเยอะ อยู่อยู่แล้ว
อยู่เข้าไหม
สีดำครับ เอาเรื่องครับกระดี่ขี้กากฝากด้วยครับ เอาละครับกระดี่ขี้กากครับ สีเขียวครับ สีเขียวลายแดงครับ ก็ หลุด เขียวลายแดงครับ เอาละครับ กระดี่ขี้กากครับ เอาละครับ เหลืองหัวแดงครับตัวนี้ เหลืองหัวแดงครับ กระดี่ขี้กาก กินทุกสีครับ เอาครับ เหลืองหัวแดงอีกแล้วครับ ดีขี้กากครับเหลืองหัวแดง เหลืองหัวแดงครับ